สวัสดีค่ะ ก็พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะคะ วันศุกร์สิ้นเดือน 31 กรกฎาคมนะคะ ภาพตลาดศุกร์ท้ายปลายเดือนนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่ายังรักษาฐานที่ 1,400 จุดได้นะคะทำให้เกิดสัญญาณที่น่าจะลุ้น rebound กันนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเป็นกราฟรายวันนะคะ จะเห็นว่า Stochastic ที่อยู่ในเขต Oversold เนี่ยเริ่มวกตัวกลับขึ้นมานะคะ ยังไม่ถึงกับให้สัญญาณซื้อแต่ก็เริ่มดูดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตราบที่ยังรักษาฐานแนวรับที่ 1,400 ไว้ได้นะคะลุ้น rebound ซึ่งยังให้ขึ้นขายอยู่นะคะ แนวต้านก็คือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 วันที่ 1425 แล้วก็เส้น 10 วันที่ 1,440 จุดนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เราก็ยังแนะนำว่าถ้าหลุด 1,400 เนี่ยให้รีบ cut loss หรือว่ารีบถอยออกมา แล้วก็ลองมาตั้งหลักดูใหม่ที่ 1,380 จุดค่ะ สำหรับ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว TMB TMB ก็เป็นตัวที่รักษาฐานราคาได้ดีมาหลายวันนะคะ จนกระทั่งดูไม่น่าลงต่ำกว่านี้ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวนะคะ ทั้งมี MACD bullish divergence ด้วยนะคะ Stochastic ให้สัญญาณซื้อ แล้วก็แรงซื้อหนาแน่นนะคะ ราคาก็น่าจะทดสอบแนวต้านเดิมในช่วงสัก 2.40 บาทถึง 2.60 บาทได้นะคะ รับก็ประมาณ 2.30 บาทถึง 2.26 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 2.20 บาท ถัดมาเป็น STEC นะคะ ตัวนี้เนี่ยหลังจากราคาปรับตัวลงใกล้เคียงกับ low เดิมหรือว่าแนวรับเดิมก็เริ่มฟื้นตัวนะคะ ขณะที่ตัว Modified Stochastic ก็มี bullish divergence เหมือนกันนะคะ คาดว่าจะทดสอบแนวต้านเดิมก็คือ 23.8 และ 24.6 ได้ตามลำดับ แนวรับจะอยู่ที่ 22.5 นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 21.9 ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น SCN นะคะ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างใหม่สักหน่อยนะคะ เทียบกับตัวอื่นๆ แต่ว่าดูแล้ว pattern ก็เป็นการปรับฐานลงมานะคะ หลังจากที่ทำ high ไว้ที่ 15.5 ก็ปรับจนถึงแนวรับ Fibonacci 61.8% ในขณะที่ตัว Modified Stochastic ก็ Oversold นะคะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปยังแนวต้านประมาณ 13.1 ถึง 13.4 ได้นะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ รับก็ให้ไว้แถวแถว 12 บาทนะคะ แล้วก็ cut loss ก็อยู่ที่ 11.60 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีในการลงทุนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ